ที่รักหนูไปทำงานแล้วนะคะ
รีบไปรีบกลับนะพี่คิดถึง
คิดถึงเหมือนกันค่ะเดี๋ยวหนูจะรีบกลับมาเลยนะ
รักนะ
รักเหมือนกันค่ะ <laughs> อ๋อที่รักหนูฝากดูแลพี่สาวของหนูด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
บาย แจก ลืมอีกแล้ว พี่แทนพี่ซี พี่แทน พี่ซีเห็นกุญแจรถหนูไหมคะ อ้าวแล้วนี่ ทำไมผมพี่เป็นแบบนี้
อ๋อ ยางมัดผมน่าจะขาดอะตอนที่พี่มุดเอาของในตู้อะเดี๋ยวพี่ขอไปมัดผมก่อนนะ
ค่ะ อ๋อที่รักแล้วนี่ทำไมพี่ติดกระดุมแบบนี้ล่ะคะ
อ๋อพอดีว่าพี่คิดอะไรเพลินๆไปหน่อยก็กลัวไปส่งหนูทำงานไม่ทันไงก็เลยติดกระดุมผิดนะ
ค่ะแล้วนี่มีใครเห็นกุญแจรถหนูบ้างไหมคะ
แกเอาไปวางที่ไหนหรือเปล่า
งั้นเดี๋ยวพี่ช่วยหานะ
ค่ะ พี่ซี นี่ของพี่หรือเปล่าคะทำไมมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ของพี่เองมะนาวพี่ก็หาตั้งนานสงสัยมันจะตกหายตอนที่พี่เอาผ้าไปซักอะ
อืม
อ๋องั้นเดี๋ยวหนูไปทำงานก่อนนะคะพี่รัก
บ๊ายบายจ้ะ
ไปแล้วค่ะพี่ซี
บ๊ายบายจ้ะ
ขับรถดีๆนะ
ค่ะ
จะมัวรออะไรล่ะ รอแทบไม่ไหวแล้ว
ที่รัก หนูมีเรื่องจะเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ เซอร์ไพรส์
พี่ดีใจด้วยนะมะนาวมะนาวท้องสักทีพี่จะได้อุ้มหลานแล้ว
พี่ดีใจจังเลยมะนาว
แต่เรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ย ยังไม่จบแค่นี้นะคะ ยีนคะ
ที่รักคะคนนี้ใครเหรอคะ
คนนี้เหรอคะ เขาเป็นพ่อของลูกหนูเองค่ะ
ว่ายังไงนะมะนาวนี่มันเรื่องอะไรอ่ะดูแอบมีชู้เหรอ
มะนาวแกนอกใจเทนเหรอ
ใช่ค่ะ แต่หนูรู้นะคะว่ามันผิดอะแต่มันเป็นเรื่องความรักไงคะ ความรู้สึกเนี่ยมันก็ห้ามกันไม่ได้อะ
พี่เข้าใจแกนะมะนาว พี่ก็มีเรื่องที่อยากสารภาพกับแกเหมือนกัน พี่กับเทนเนี่ย เรารักกันมาตั้งนานแล้ว
สิ ใช่ พี่กับพี่สาวของหนูเนี่ยเราแอบคบกันมาสักพักแล้ว ทำยังไงได้อะก็ความรู้สึกมันห้ามกันไม่ได้เนาะ
ในที่สุด พี่ก็ยอมรับสารภาพความจริงทั้งหมดสักที ได้ยินทั้งหมดแล้วใช่ไหมคะ คุณทนาย
ชัดเต็มสองหูเลยแหละครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่ได้ยินนะครับ ผมบันทึกเสียงไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วด้วย
ทนายเหรอ
แล้วเรื่องที่แกท้องกับชู้ล่ะ
นี่ เรื่องพวกนั้นมันก็แต่งขึ้นมาเพื่อหลอกคนโง่เท่านั้นแหละค่ะพี่ซี ไม่สิคะ หลังจากที่หนูรู้เรื่องทุกอย่างแล้วเนี่ย หนูก็เรียกพี่ว่าพี่ไม่ได้อีกแล้วแหละ ส่วนแก พี่เทน หนูจะเอาเรื่องพี่ให้ถึงที่สุด
ที่รักที่รัก
ไม่ อย่ามาเรียกหนูว่าที่รัก แล้วก็ออกจากบ้านหนูไปซะ
แล้วถ้าคุณสองคนยังไม่รีบออกจากบ้านไปตอนนี้เนี่ย รู้ใช่ไหมครับว่าข้อหาบุกรุกโทษก็ไม่เบาเหมือนกัน
ที่รักค่ะ
ออกไป แล้วก็ออกไปทั้งสองคนนั่นแหละ ไป คุณทนายคะ ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่ช่วยฉัน ถ้าไม่มีคุณเนี่ย ฉันต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
ยินดีครับ แต่ผมขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
คุณเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งมากเลยนะครับ แล้วก็ สวยมากๆอีกด้วยครับ